หน้ากระบาดที่หนึ่งแล้วจุดหน้ากระบาดที่สองมือก็ยังเป็นมือเดียวอยู่นะ มือเดียวคว่ำอยู่นะครับ มือเดียวคว่ำอยู่ หน่วงเน้นนิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า คลายค่อยๆปล่อย ออกแรงที่นิ้วโป้งนะครับ พอจุดที่สองเสร็จแล้ว เราจะใช้มือคู่ อ่าตามนั้นเลยใช้มือคู่หงายอันนี้คือมือคู่หงายนะ ถ้าผมว่ามือคู่หงายทุกคนเข้าใจว่าฝ่ามือเรามันหงายขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นมือคู่คว่ำคือแบบนี้ อ่าคว่ำคือแบบนี้หงายคือแบบนี้นะครับ ใช้มือคู่หงาย นะครับ กดกล้ามเนื้อชิดกระดูกสันหน้าแข้งเลยให้ชิดเลยนะครับแต่เราจะไม่กดกระดูกเราจะกดกล้ามเนื้อชิดกระดูก ก็แขนตึงหน้าตรงเห็นสามารถมองได้จุดนะครับแต่พอเราเห็นจุดแล้วก็หน่วง เน้นนิ่งอ่าแขนตึงหน้าตรงองศาได้ครับผม คลาย คนจะอันอาจจะติดขัดในเรื่องของการนั่งขัดสมาธิอย่างเงี้ยก็จำในตำราไปก่อนแต่เวลาเราไปทำงานคุณจะยืนแบบไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะลงกว่ามากกว่าหรือไม่ก็ยืนนวดยังได้เลยท่านสลับเตียงใช่ไหมอ่าแต่ให้พื้นเอาพื้นฐานไปก่อนเบสของตำราไปก่อนนะฮะ อ่าก็นิ้วต่อนิ้วต่อไปไปเรื่อยๆจนถึงข้อเท้า